ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับดราม่าอย่างเดือดครับหลังแฟนบอลบุรีรัมย์เข้าสนามช้างศึกเตรียมที่จะลุยศึกที่เวียดนามหวดรัสเซียทริสตอง โดออกมาเปิดใจเมืองทองดีขึ้นบิสโซนีเปิดใจเลยครับหลังซัดให้บุรีรัมย์ชนะแบงค็อกยูไนเต็ดโค้ชซิโก้ประกาศชัดเจนไม่ขอคุมทีมชาติไทย U23 ปีมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ 20 เดือนสิงหาคมวันนี้ครับไปช่วงแรกพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับประเด็นข่าวสารแรกข้อนี้ครับเราขอยกพลไปกันที่ประเด็นดราม่ากันอย่างหนักกันหน่อยครับหลังควันหลงจากเกมคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์ครับที่เปิดบ้านชนะแบงค็อกยูไนเต็ดไป4-2 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับณสนามช้าง อารีน่าก็มีเหตุดราม่าพูดถึงออกมาอีกแล้วแหละครับโดยซึ่งทางนี้ครับก็ได้มีแฟนบอลท่านหนึ่งนะครับขอไม่ระบุครับที่ได้เข้าไปชมเกมในสนามเหย้าของทัพปราสาทสายฟ้าครับก็ได้ออกมาโพสต์ระบายผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวถึงระเบียบการดูบอลสนามดังกล่าวไว้ดังนี้แหละครับโดยซึ่งทางนี้ครับใจความในโพสต์นั้นครับระบุออกมาเลยครับว่าถ้าทำกันแบบนี้ครับก็ไม่น่าเชื่อเลยล่ะเสียความรู้สึกเสียเงินจ่ายตังค์เสื้อก็ซื้อปีละไม่ต่ำกว่า30ตัวไม่ได้ไปดูฟรีสักหน่อยสนามนี้ครับห้ามยกมือถือขึ้นมานะครับไม่งั้นกาดจะเดินไปหาห่วงจริงๆเข้าใจว่ามีลิขสิทธิ์แต่เจลีกเขาก็มีลิขสิทธิ์เขายังถ่ายสุภโชคได้เลยบีจีแฟนบอลก็ทำคอนเทนต์ได้แต่สนามนี้ห่วงอะไรแฟนบอลบ่นกันละนาวใครอยากเข้ามาดูอีกเสียความรู้สึกเลยครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นครับที่ได้โพสต์ออกไปครับก็มีแฟนบอลครับเข้าไปถูกใจและก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นรวมถึงการแชร์ออกไปต่างจำนวนมากเลยครับก็ต้องติดตามกันต่อไปเลยครับว่าจะส่งผลกระทบต่อสนามบุรีรัมย์ขนาดไหนเลยครับประเด็นข่าวสารที่2ครับเราไปต่อที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยกันหน่อยครับช้างศึกชุดใหญ่ครับล่าสุดเลยครับหลังจากที่สมาคมฟุตบอลเวียดนามครับหรือ VFF ได้ส่งจดหมายเชิญทีมชาติไทยครับเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลของทางด้านประเทศเวียดนามครับในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้ครับระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 10 กันยายนเลยครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับก็ได้ตอบตกลงในการส่งทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อเตรียมความพร้อมครับก่อนที่จะลุยทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีนี้ครับและเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกในช่วงต้นปี 2568 เลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับ3ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับประกอบไปด้วยทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพอันดับที่ 115 ของโลกทีมชาติไทยครับอันดับที่ 101 ของโลกและทีมชาติรัสเซียครับที่มีแรงกิ้งสูงที่สุดครับอันดับที่ 33 ของโลกนั่นเองเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลของรายการอย่างทางด้าน LP Bank Cup 2024 นั้นครับทุกนัดจะแข่งขันกันที่สนามของทางด้าน ดินสเตเดียมในกรุงฮานอยครับก็จะถ่ายทอดสดทุกนัดครับผ่านไทยรัฐทีวี SD ช่อง 32 โดยมีโปรแกรมดังกล่าวดังนี้เลยครับโดยซึ่งนัดแรกเลยครับทางฝั่งของทางด้านทีมชาติเวียดนามกันครับก็จะพบกับทีมชาติรัสเซียก่อนครับในวันที่ 5 กันยายนในเวลา 2 ทุ่มตรงครับส่วนรัสเซียครับก็จะพบกับทีมชาติไทยอีกครั้งครับในวันที่ 7 กันยายนครับในเวลา 20 นาฬิกาและเวียดนามปิดท้ายพบกับทีมชาติไทยครับในวันที่ 10 กันยายนครับในเวลา 20 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับก็ได้พักอย่างน้อย 2-3 วันเองครับรัสเซียครับอย่างเช่นทีมชาติไทยอีกด้วยเลยครับส่วนเจ้าภาพนั้นครับก็แข่งนัดแรกก็จะได้พัก 5 วันเต็มๆเลยครับโอ้โหนี่เลยครับความได้เปรียบของการจัดการแข่งขันเป็นเจ้าภาพเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปต่อที่โค้ชซิโก้กันหน่อยครับไม่สนดราม่าทั้งนั้นครับเมื่อล่าสุดเลยครับเกี่ยวกับทีมชาตินี่เลยครับทางฝั่งของโค้ชซิโก้ออกมายอมรับว่าไม่รับงานคุมทัพช้างศึกอยู่ 23 ปีเด็ดขาดเลยครับโดยหลังจากที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะตุ๊กเปียพงผิวอ่อนนั้นครับล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของกุนซือทีมชาติไทยอายุ 23 ปีที่มีแคนดิเดตครับหลายคนครับซึ่งเป็นโค้ชคนไทยที่มีความสามารถอยู่ในสายตาครับอย่างทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชโตยศรีศักดิ์ยอดญาติไทยโค้ชโยงประวุฒิศรีมาคะและโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทีมงานของบอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตกันด้วยได้รับข้อมูลออกมาเลยครับว่าอดีตกุนซือของสโมสรกองฮานานอย FC ทีมดังจากศึกวีลีกเวียดนามครับที่เพิ่งลาออกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจากปัญหาส่วนตัวครับยังไม่ต้องการรับงานในการ comeback กลับมาคุมทีมชาติไทยU23 ปีต่อให้เป็นแคนดิเดตก็ตามนะครับเพราะเจ้าตัวนั้นครับอยากที่จะพักสอบจิตใจเสียก่อนครับแม้ว่าเขาเองครับเคยทำทีมในระดับของแต่ละรุ่นอายุนี้อยู่แล้วครับประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ซีเกม 2013 ครั้งที่ 27 ที่ประเทศเมียนมาตลอดจนก้าวไกลครับไปคว้าอันดับที่ 4 ในเอเชียนเกม 2014 ครั้งที่ 17 ณ ประเทศเกาหลีใต้แต่ด้วยการไปอยู่ที่เวียดนามมา 4 ปีครับทำให้เขาอยากที่จะมีเวลาให้ครอบครัวมากกว่านี้เลยครับและสำหรับโค้ชซิโก้นั้นครับคือหนึ่งในเฮดโค้ชครับที่สร้างมูลค่ากับนักเตะไทยได้สูงอย่างมากครับในช่วงที่เจ้าตัวคุมทีมชาติไทยครับได้แก่กวินครับเจ้าอุ้มธีรทรคิสซองโดปอกกาวันนันเกือกฤทธวีการสารัตอยู่เย็นชาริวชะปุยเจ้าเจชนะทิพย์สงกระสินหรือแม้ก็ตามเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาดนั่นเองครับจากนั้นครับเรายกไปปิดแทนที่อีก 2 ประเด็นของทางด้านทดีครับอย่างทางด้านสมชายโดครับหรือคริสตองโดครับแบ็คขวาของเมืองทองออกมาพอใจเลยครับหลังช่วยทีมคว้าชัยชนะนัดแรกในบ้านเก็บเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันคูขาวนั่นเองนะครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านคริสตองโดนั้นครับหลังจบเกมครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวในเกมนั้นเลยครับว่าชัยชนะเกมนี้ครับผมรู้สึกดีใจมากเพราะก่อนเกมครับผมรู้อยู่แล้วครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับในการพบกับลำพูนและดีใจเลยครับที่ได้เจอกับแฟนฟุตบอลทุกคนวันนี้ครับเดินทางมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะมากครับผมรู้สึกดีใจ จริงๆแล้วครับเกมที่ผ่านมากับโคราชนครราชสีมามา FC ครับเราไม่ได้เล่นแย่เลยครับเราสามารถสร้างโอกาสได้เยอะแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้ซึ่งมาเกมนี้ครับเราก็มีโอกาสเยอะเช่นกันครับเราก็ทำได้ดีขึ้นและก็มีการพัฒนาขึ้นต่อไปเลยครับต้องขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่เข้ามาเชียร์พวกเราครับซึ่งในปีนี้ครับเรามีโปรแกรมที่แข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นก็อยากให้มาเชียร์พวกเราครับที่สนามในทุกๆนัดนั่นเองเลยครับโดยสถิติของทางด้านทริสตอง โดนั้นครับที่คว้า Man of the Match ไปครอบครองได้ในเกมนี้ครับมีสถิติดังนี้เลยครับสร้างโอกาสให้เพื่อน2ครั้งครับสัมผัสบอลครับ53 ครั้งครอสบอล10 ครั้งมากที่สุดในทีมแย่งบอลครับกลับมาครอบครองครับ4ครั้งครับเป็นอันดับที่2ของทีมแย่งบอลกลับมาครองในพื้นที่สุดท้ายครับ1ครั้งครับมากที่สุดในทีมเคลียร์บอลจากพื้นที่สุดท้ายครับจากพื้นที่อันตรายครับ2ครั้งนั่นเองเลยครับส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับเมืองทองก็จะต้องบุกไปเยือนระยอง FC ครับน้องใหม่ฟอร์มแรงครับที่สนามกีฬาจังหวัดระยองครับในวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมนี้ครับในเวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปเลยครับและประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับฟอร์มแรงไม่แพ้ทริสตอง โดเช่นกันครับอย่างทางด้านกิเมยบิสโซรีครับศูนย์หน้าบุรีรัมย์ครับออกมาเปิดใจเช่นกันเลยครับหลังช่วยทีมตัดสกัดเปิดบ้านไรตอนแบงค็อกยูไนเต็ด4-2 ในศึกบอลไทยลีก1ครับในฤดูกาล 2024 นัดที่2ครับเมื่อวานที่ผ่านมาณสนามช้าง อารีน่าเลยครับโดยซึ่งสำหรับเกมนี้ครับทางฝั่งของทางด้านกิเยเม่บิสโซลีนั้นครับในวัย 26 ปีเองครับซัดเหมาคนเดียว2ประตูโดยเป็นประตูที่3ครับในลีกซีซั่นนี้ของเจ้าตัวครับและมีส่วนช่วยทัพปราสาทสายฟ้านั้นครับแข่ง2นัดเก็บไปได้6คะแนนเต็มหลังเป็นจ่าฝูงของตารางกันต่อไปครับและล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านกิเยเม่บิสโซลีครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าดีใจมากครับที่ผมยิงประตูให้กับทีมได้ในเกมนี้ครับผมเป็นศูนย์หน้าครับแต่ผมก็ต้องยิงประตูอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับคือทีมคว้า3แต้มเราก็ต้องเตรียมความพร้อมครับในแมตช์ต่อไปที่จะออกไปเยือนเชียงรายเพราะเป็นเกมที่ยากแต่เราครับก็ต้องเก็บชัยชนะใหม่ได้ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่มาให้กำลังใจพวกเราในเกมนี้ครับเราขอมอบ3แต้มวันนี้ครับให้กับแฟนบอลทุกคนเลยครับและสถิติของทางด้านกิเมบิโซลีนั้นครับที่คว้า Man of the Match ไปครอบครองเช่นกันครับลงเล่นทั้งหมด82นาทีครับยิงไป2ประตูโอกาสยิงทั้งหมดครับแค่3ครั้งเท่านั้นครับยิงเข้ากรอบ2ครั้งเลยเลยครับเลี้ยงบอลครับสำเร็จ3ครั้งครับแย่งบอลกลับมาครอบครอง5ครั้งและแย่งบอลกลับมาในพื้นที่สุดท้ายครับ2ครั้งด้วยกันเลยครับโดยบุรีรัมย์นั้นครับนัดต่อไปครับก็จะออกไปเยือนฟุตบอลถ้วยครับในนัดกลางสัปดาห์นี้ครับกับสโมสรกองฮันฮานอยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน 2024 กันต่อไปเลยครับซึ่งก็จะแข่งขันในเวลา 19:30 น.ในวันพฤหัสนี้ครับวันที่ 22 สิงหาคมเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ